เหมือนชีวิตตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง รัฐบาลกล้าขัดประโยชน์มหาอำนาจเพื่อรักษาคนในชาติหรือเปล่า
ไม่เล่นแล้วค่ะ กลัวค่ะ สงกรานต์ตอนหนูไปเล่นสงกรานต์แล้วหนูไปเล่นแล้วกลับมาบ้านหนูออกตุ่มเยอะมาก
นี่ไง ชาวบ้านก็เหมือนตายผ่อนส่งอ่ะ
ภาพรวมทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านนะคะ ที่ได้รับผลกระทบเนอะหนึ่งการท่องเที่ยวเนาะ100%เลย การเกษตรเนี่ยประมาณ 95%
กิจการแพเรือไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้อ่ะ
แม่น้ำกกมีสารพิษปนเปื้อน ใครจะมาเที่ยวไหมล่ะ จะไปทำไมให้เสียเงิน คนไม่มั่นใจว่าจะมาท่องเที่ยวแล้วจะปลอดภัยไหม
ตำบลท่าตอนนี่แหละเป็นแหล่งผลิตทุกอย่าง พวกโถเอ่ยพวกสารพิษกาจงกาเจ็บหอมแดงหอมขาวเอ่ยหอมดองอะไรมาต้องมาจากท่าตอนนะครับ ทุกอย่างส่งออกนอกหมดเลย ส่งไปมาเลเซีย สิงคโปร์ จีนฮ่องกง ฟิลิปปินส์อะไรเนี่ยมันส่งไปทั่วเนาะอาเซียนคนเกษตรทำผลผลิตขึ้นมาเนี่ย เกิดว่ามันมีสารพิษอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปขายให้ใคร และเขารู้ว่ามันเป็นสารพิษ แล้วเขาจะมาซื้อเราเหรอ ลองคิดดูสิ
ชาวบ้านริมแม่น้ำกกได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ปัญหานี้ควรแก้ที่จุดไหนกันแน่
หยุดขุดเหมืองแร่ค่ะ เพื่อให้น้ำกกกลับมาใสเหมือนเดิมค่ะ
ก็อยากให้มา ฟื้นฟูเนาะมาเยียวยาไม่ว่าด้านการท่องเที่ยวหรือการ ฟื้นฟูแม่น้ำทุกวันนี้มันเงียบเหงานะ ค่ะจากที่เคยเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะใครๆที่ไหนก็รู้จักตอนนี้มัน ทำตามประเพณีแต่มันไม่มีใครมาเที่ยวอ่ะ
นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่คือวิกฤตของแม่น้ำกก แม่น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนกำลังจะถูกมลพิษข้ามพรมแดน ค่อยๆ กัดกินคนริมแม่น้ำกก ทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี สุขภาพ เศรษฐกิจและอนาคต
พี่ หรือทุกคนอ่ะเราเติบโตมาจากแม่น้ำกกใช่ไหม เด็กผู้ชายเขาอยากจะเป็นตำรวจเป็นทหารอะไร เขาก็มาว่ายน้ำไงว่ายน้ำที่แม่น้ำกกใช่ไหมเราไม่มีสระน้ำ15หมู่บ้านเราไม่มีสระน้ำแล้วตอนนี้เด็กจะไปเล่นน้ำที่ไหนจะไปหัดว่ายน้ำที่ไหนอนาคตเขาก็ต้องมาดับเพราะ ไอสารปนเปื้อนนี่แหละ
ลอยพระอุปคุตเป็นประเพณีในการที่จะดูแลรักษาหรืออนุรักษ์แม่น้ำกกโดยเฉพาะแม่น้ำกกเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตแก่คนธรรมชาติน้ำเนี่ยให้ชีวิตแก่สัตว์ทุกตัวตนคนทุกคนในโลกนี้มหาศาลมาก
ตรวจฉี่บอกว่าเจอสารพิษที่ไปตรวจคือจะมี ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเนาะ เพราะว่าส่วนมากนี่เขาจะสุ่มตรวจอะไม่ใช่ว่าตรวจทุกคนอะ
ทุกคนคะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตาน้ำจะเป็นตาน้ำที่ชาวบ้านเขาดูดขึ้นไปใช้ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะตรวจพบเจอสารหนู
น้ำประปาที่ใช้อยู่อ่ะ หมู่12เจออะไรนะเจอสารพิษอย่างเงี้ยค่ะน้ำใช้ที่เราใช้อ่ะเราก็ต้องใช้อยู่อ่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำที่ไหนมาใช้ละบางบ้านอ่ะยังใช้ดื่มอ่ะถ้าซื้อมันก็เป็นไปไม่ได้เขาก็บอกว่าไม่มีตังค์ซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่คนริมแม่น้ำกกต้องการไม่ใช่แค่การรับรู้ปัญหา แต่คือการลงมือแก้ไขอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การทำแผนที่ความเสี่ยงดูแลกลุ่มเปราะบาง ติดตามสุขภาพระยะยาว สื่อสารข้อมูลที่ชาวบ้านเข้าใจได้ ปรับปรุงระบบน้ำที่ปลอดภัย และสร้างการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำโดยชุมชน ควบคู่กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและรายได้ของครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ ในระยะยาวต้องแก้ที่ต้นตอของปัญหายกระดับความร่วมมือข้ามพรมแดน สร้างมาตรฐานสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ผลักดันความรับผิดชอบต่อผู้ก่อมลพิษ ใช้การศึกษาเชื่อมความเข้าใจระหว่างประเทศ และฟื้นฟูระบบนิเวศของแม่น้ำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพราะแม่น้ำกกไม่ได้เป็นเพียงแค่สายน้ำแต่มันคือชีวิตวัฒนธรรมและอนาคตของผู้คน วันนี้ชาวบ้านได้พูดแล้ว ต่อจากนี้คือเวลาที่รัฐบาลต้องตอบ ทุกคนคะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยนะคะ เพราะถ้ายังหาทางจัดการไม่ได้ในอนาคตสารปนเปื้อนเหล่านี้ก็จะไหลลงมาอยู่ที่เราได้เหมือนกัน ซึ่งทางรัฐบาลไทยต้องหาทางเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านให้ได้ ก่อนที่คนไทยจะได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้